สวัสดีครับวันนี้ 21 กันยา 64 นะครับผมส่งงานลูกค้าสั่งทำไว้นะครับ ตัวนี้ 60 เซนนะครับ ตัวนี้เป็น ไกแบบมีเซฟนะครับ 1,500 บาทนะครับผมเพิ่มไกเซฟบอกอีก300 บาทนะครับ แล้วก็มี 70 เซนนะครับ 70 เซน 1,600 บาทครับผม เป็นงานไม้สักนะครับทำสีดำครับ แล้วก็ 80 เซนนะครับ 1,700 บาท ฉมวกดำยิงปลาใต้น้ำนะครับ ไก่กองสแตนเลสนะครับผม
แวนเจ็บแล้ว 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 โอ้ยแวนตายแล้ว มันจะแตกมันสีนะเมนั่นน่ะ
เหล็กสปริงอย่างดีนะครับ ยาง 14 มิลนะครับ
2 ปี2 ปี
ยังพับสแตนเลสนะครับผม สนใจสั่งทำได้นะครับผม